ถือว่าสิขายนะขายฮอนห้าโตพี่น้องเงยบาลเวงพุ่นนั่นสามโตควายตัวนึง่งงูแม่ตัวนึง่งงูเถิกตัวนึงอยู่พี่ในสองโตพี่น้องเงรวมเอาเดียวเป็นห้าโตค่อยขายนะเพราะว่าควายนะมีมีรถไถไถหน้าแล้วก็ยแงมหน้าแต่ละปีก็ยากลำบากนะพี่น้องๆเพราะว่าบ่มีรถไถเจ้าของเลยปีนี้แต่ว่าเยอะได้พี่น้องเง กาบถักถ่ายสบายดีนะเอฟซีทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับส้มนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กาบรรยากาศชี่หนาวพี่น้องเลยตอนเช้าตอนนี้ก็ประมาณตอนแปดโมงแปดโมงปลายๆพี่น้องเลยเขาว่าสิไปหน้าพี่น้องเลยไปหน้าไปเล้งโง่โคงโง่สองตัวพี่น้องเลยโง่สองตัวนาะเขาว่าสิปล่อยอ้อพี่น้องเลยปีนี้นะแต่ว่าได้ไปโคมันก้อนท้าพ่อค้าเขามาเบิ้งพี่น้องเลยแต่ไปโคงโง่สองตัวนั่นแหละพี่น้องยุตหน้าพี่แต่ว่าคนอื่นนะเขาปล่อยไหมนะ เพราะว่าแล้วเขาแล้วน้ำมาแล้วที่เขาป้อยน้องพี่น้องแต่ว่าคอยยังยังวิที่ป่อยอยู่ไปโคมันเพราะว่ายันงูเขามาหุมาพี่เลอพี่น้องแต่โอ้แล้วก็เอากินน้ํากินหน้าพี่น้องตอนนี้ก็กําลังไปพี่น้องนี่อันนี้ก็สิบเป็นทางไปหน้าของคอยเองน้องพี่น้องนี่อันนี้สิบเป็นตรงให้ตรงหน้าพี่น้องนี่คอยกําลังยางไปหลังจากยางมาแต่หิงกับห่อนหน้าเปที้ยบห้อยนะพี่น้องตอนนี้ก็นนี่อันนี้ก็สิบเป็นทิงหน้าของคอยเองน้พี่น้องนี่ แล้วค่อยกะขึ้นไว้ติบเข้าพี่น้องไงขึ้นไว้ติบเข้าติบน้ำแล้วกะสีไปเอาโหพี่น้องไงเพราะว่ามันส้ยเติบเลยในตอนนี้กหลังจากหยางขึ้นมาฮอทิ้งกทิงโขกโขกพี่น้องไ่ขึ้นมาเพรีวมาแกนอนดินนี่ละมันจะการลมหนาวๆนี่เนาะพี่น้องๆนี่สีหอยติบเข้าไว้นี่พี่น้องเไงสีไปโอ้โนพี่น้องไงยบบนี้มาหน้าพอดีซื้อมีมาต้มพี่น้องเอนเมื่อนี้กกินแบบง่ายๆเย็บปะได้พี่น้องเอนเมื่อนี้นะ ว่าเจ็บแห้วพี่น้องเห้ยวสุดแห้วเาวป่งพี่น้องก็เลยเจ็บแห้วว่าหากินแนวนุ่มๆสปะเนี่ยน้องๆพอย้ำเขาน่าจิเจ็บพี่น้องย้ำเสาเนี่ยก็จนมีจะได้พี่น้องเจ็บแห้งซื้อยามากินว่าซื้อมีมาต้มแล้วมันยังเจ็บแห้วไปเลยนี่ยย้ำเขายุบได้ขึ้นก็เจ็บเจ็บพี่น้องหัวมือมาไปเลยเจ็บแฮีวเพราะเจ็บแห้งเลย เช in right. no ้าในซื้อยามกินคือบอกใครๆในน้อยนึงพี่น้องเลยไปวันนี้สิไปเอาโง่ๆมาเนี่ยอันนี้กับเปินเดิเนาะพี่น้องเนาะนี่ลมพัดใบไม้ถือว่าลมพัดแห้งแต่พี่น้องเลยมันอากาศสีหนาวหพี่น้องเลยยามนี่ยามเดินสิบเอ็ดสิบสองมาพี่น้องเนาะไกลห้องหาเดินหนึ่งหนาวแห้งในยามนี่แข็งก็เริ่มเตะปาเริ่มเตะแล้วลมพัดนี่บรรยากาศหนาวหนาวโง่ก็อยู่ มันมื้อแต่ท้าผู้เจ้ามันมาแล้วพี่น้องเหลียวบางนาแดดออกลายแล้วนี่มันเยออพี่น้องครอยมาสวายในมันนี่เสียโถพี่น้องครับวันนี้จะเป็นโ o เพิ่งพี่น้องโรเพิ่งโ o v e พี่เลยเพราะว่าคันมีเอ็ดนะง่ควายห้ามไปกินบัดยามนั้นกะมีมีเพิ่งเฮ้ยโง่เควายกินน้อพี่น้องเนาะงนี่จะเป็นง่ของค่อยเองน้อพี่น้องเนาะนี่ค่อยซื้อโซ่ค่อยไปท่ายิปน้องเรับ คอยพักเงินมาซื้อเข้าไปช่วงคอยไปเพ็นงานอยู่ไทยคอยก็พักเงินมาซื้อซื้อสี่พันตอนนั้นพี่น้องแต่ว่าตอนนี้โยาอ้อแล้วพี่น้องตัวนั้นคอยซื้อไว้นี่คอยซื้อไว้สามตพี่น้องไอ้โง่คอยช่วงคอยไปไทยคอยพักเงินมาซื้อมาซื้อมีแนวอยอะได้นะพี่น้องเนาะคอยก็เลยจําเป็นต้องได้ขายอ้อพี่น้อง,องกระสีดายมันอยู่มันเสียอ,อ้อแบบนี้พี่น้อง ออกไปกินหญ้าอยู่กลางตรงหน้าพละวตอนนี้ค่อยกาสิมาแก้อัลตรักมันนะพี่น้องเนี่ยงงกับเธอว่าหูวเลยพี่น้องเนี่ยจับ่ายได้มันเยลีฮอดเอาแล้วค่อยกาสิมาพู้เวตอนนี้นะาเป็นงงสองตัวนี่ตัวนี้ผู้นี่ตัวนั้นผู้ฮั่น ให้มันกินเพิ่มกินเพลิดเพแถวนี้แล้วพี่น้องเลยถือว่าสิขายนะขายฮอนห้าโตพี่น้องเลยโยบ้านเวงพุน่นนันสามโตคว,วายตัวนึ่งงูแม่ตัวนึ่งงูเถิกตัวนึงอยู่พี่ในะสองโตพี่น้องเอลยรวมฮาเดียวเป็นห้าโตคอยขายนะเพราะว่ามีแนวคอยเยือได้นะพี่น้องเนาๆจำเป็นได้ขายอ่อพี่น้องเลยเพราะว่าคอยนะ่อมีมีรถถ่ยถ่ยหน้าแล้วก็ ยง่หน้าแต่ละปีก็ยากี่ยลำบากมันะพี่น้องเพราะว่าบ่มีรถไถเจ้าของเลยปีนี้เราว่ายึกได้พี่น้องเนยะแต่ว่าบ่าพอ่อเราพี่น้องเนะแต่ใส่ดาวไปแล้วก็บฮาวาสีไปดาวเอามันนี่พอถ้าเลอก,กะอะยังหาสายคอยหาสายตำลังพี่น้องเนยะเพราะว่ามีรถไถไทยนะลำบากนะพี่น้องเราถไถหน้าแต่ละปีนะเปน,นี่ยเอ็นาน ทางนั้นก็จะเป็นกงมะขามพี่น้องยทางพุนก็จะเป็นท้องหน้าพี่น้องเลยโอเขาเกี่ยวเขา,ขาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยยามนี้มีแต่ปล่อยง้อปล่อยควายแล้วก็อยู่บ้านบางคนก็นพี่น้องเอ้ยบางคนก็ไปหาทางให้ทางโซนโแล้วฮ่าสีไปลองไปชิมมะขามพวกนั้นพี่น้องเลยมะขามโดก,กโดกพวกนัน้นนะผักใหญ่ๆทั้งหมดพี่น้องเลยไปยางไปเบิ้งกัน แต่เป็นขามโดกโกงนี่พี่น้องเไยนี่อันนี้สิเป็นมะขามหน้าคอยอิงพี่น้องเไยนี่ขามโดกโดกปิดซิมมืก่อนนะพี่น้องเนาะอันนี้สิเป็นมะขามส้มพี่น้องไงยกกมะขามหวานอยู่เติรทั้งปุ๊บทั้งเดินปิดเอาผักเลยพี่น้องเไยโอ้ผักนี่ผักง่ายเลยพี่น้องเไยนี่นี่ง่ายเลยผักนี่ปิดแล้วกนปิดมาซิมมืงโค้งๆเลยผักนี่ นี่โค้งเลยแล้ห่ากาสีรองมากัดชิมมึงนะเพื่อนน้องนี่นี่ไงชุ่มเหรอกินชมเหรอครัก ากเฮาซิมมาขามเพลยแล้วแล้วก็เฮากะสิขึ้นไปเทงพื่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะหลังจากเอางูเพิ่นลืออ้อแล้วแล้วก็สิขึ้นไปอยู่เทงพืะพี่น้องเอ้ยปุ๊มาขามก็ส้มแห้งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ทางหลังนี่สิเป็นตอเพิงพี่น้องเอ้ยอยู่ทางหลังหลังจากเอางูเพิ่นลืออ้อแล้วแล้วก็สิมาอยู่เทงเนาะพี่น้องเนนาะี่กําลังย่างขึ้นมาพี่น้องย่างไปเทงพืะหลังจากมาฮอดเทงแล้วก็เฮาสิมากินข้าวลามพี่น้องนี่ข้าวลามเฮาถือมาตะบานพืะพี่น้อง ข้าวลาเม็งเอาเห็ดเอาถือมาตับ้านมานาพอดีกะเอาเข้าวไม่ลายไปเลยไนดะ้ติดกเงยติเชื่อพี่น้องเลยแต่ว่าอยู่ในข้าวไม่ลายไปเลยเขาจกอ้อนนี่ค่ายยันกินนี่มืดนะเอาพอดีวเอากระซิมาก,กินข้าวลาเม็งเลยพี่น้องวันนี้นะอันนี้เขาสื้อเ้อะมากข้าวลานนะเม็งพี่น้องเนาะเจอในโทรสิลองมากัดบ้างพี่นนะ้องเลยจีเสียบสำเลยนะพี่น้อง nhâm hàng mới đây phải đồng này bưng này bưng dài này chếp đồ này heo sụt này họ sẽ đi nhâm bưng mong khó làm anh chào Máy phải ban mình không ล้ำเชื่อไม้ยให้บ้านกระบ,บังไมให้บ้านมันสิเป็นเจแบบนี้ล้ำเลออ่อนๆเนี่ยหอกกะพอดีแล้วกะล้ำสิน,น้อยๆเนี่ยพี่น้องๆพอดีแั่บน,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 นี้หอกไปตัดเอาไปตัดเอาแล้วกะมาลาม้ำบังบังเนื้อลายเนี่ยมีแซบพี่น้องค่อยในะหาเลือกอินหาบัางน้อยๆแซบมันติดเจลายเนี่ย บานี้กะสีสวยเนี่ยแล้วพี่น้องนะแล้วเขากะสีลงไปเอาโง่เข้าห่มพี่น้องเลยบานี้นะสีลงไปเอาห่มก่อนเพราะว่ามันสายมันเดดฮ้อนแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงไปปลายพี่น้องหลังจากเอาโง่ห่มไปแล้วแล้วเขากะสีขึ้นมาให้กินพี่น้องสีขึ้นมาต้มมี่พี่น้องกหลังจากเอาโง่ห่มแล้วกินน้ำแล้วก็เลิกกันแล้วบานี้เขาก็ได้ยางหอดกลางหน้าเป็นเทมฮอยแล้วนะพี่น้องกัสีจุกมันเอาห่มบานี้พี่น้องสีจุงมันเอาห่ม แล้วหอกะยายหุ่มนี่เนาะพี่น้องนี่ยายหุ่มคือโกมะขามนี่แต่มันอยู่แถวแคมหุ่มนี่แต่ตอนแรกเร่งเขายายเอาอีแล้วตัวนี้ก็สิยายเขาคือหุ่มโกมะเกลือโกมะขามนี่เนาะพี่น้องนี่ยายหุ่มนี่หลังจากหัหุ่มเพลยแล้วแล้วก็เหากะสิขึ้นมาไม่กินนะพี่น้องหอดเทงมันทิ้งห้อยสิมาดังไพ่ไปนี่พี่น้องวันนี้เหาก็สิมาดังไพ่นะทุกคน ซื้อใหม่ใหม่เพราะว่ามีกระไพยต้อยพี่น้องเง้ยมาวานนี้นะวันนี้ได้ซื้อเอาใหม่มาหน้าได้ไปหายืมกระไพยครับเพราะว่าค่อนไม่ได้ชุวย,ยางานเลยมีกระไพยมีชุ่มีกระไพยที่โตพี่น้องเง้ยมาไปหากระไพยน้ำเขายืมกระไพยน้ำเขาวานันยืมเพน้ำเขาลุงเขานั้น มันนี่เรายืมมุกเขาเป็นอังวานนี่มันได้กินได้มันนี่ก็ก็เลยดใจว่าไปซื้อติดปากระเป๋าฮั่นมันสบายบรรพบัยไปหน้านะมันมีกระไพ่มีเก็ไปซื้อเสากรับซี่พันไปเนาะซื้อมาเมื่อเสาร์กรับลมนี่เนาะพี่น้องเนาะดังไพ่เงี้ยเงี้ยโก๊กโก้หวนลม lồm hèn phải nó ạ đằng nhá lồm hèn đi rồi to bị tít cả phải cả lồm hèn ต้มถือว่าแห้งลงข้นพี่น้องเลยเตะลมอยู่ถุงอยู่กุกไม้กูเลยลมพัดบุญรันวันเช่นสีดำไพ่ต้มมี่พี่น้องเลยอาหารกินกับมี่มี่ผลายแล้วต้มมี่เราซื้อมาเสานี่ห่อนึงพี่น้องมีกะมีเวทธรรมดาแหละพี่น้องแต่ก็นะฮะว่าสีเอามี่ยำๆพี่น้องเลยหมักรสชาติส้มๆเนี่ยหมักรสชาติส้มๆเนี่ยน้องพี่น้องแต่ว่ามีมีอาหารขันเมด่อก็ม่เอามาใหม่อีก ก็เลยจะเป็นได้เอาคว่าซื้อแล้วลงมาหน้าเลยพี่น้องหารอื่นจะมีแล้วแต่ว่าค่อยไปหารนั้นมันมดก็เอาซะเอามากินมีเวทธรรมดาละห่อห่อสี่พันเพราะว่ 4, วาเสาวนี่เจ็บแก้มพี่น้องเจ็บแฮว่วงเศุ้่งเจ็บก็เลยยำเขา้ายะยำเผเนีนะก็เลยซื้อมีน้ำมาต้มกินนะ มันเจ็บเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะไข้ไข้เนี่ยแล้วเพราะว่ามันเ่ากินยาเมาาื่อเช้านี่กินยาซีมิดนะพี่น้องเนาะกินยาเพราะเช้า,าจนย้ำเขาวว้าอย่างไคืนนี้นอนตื่นหัวมือมันจะเจ็บตื่นมือมันจะเจ็บนะพี่น้องแต่ก่อนก็นไม่เคยเจ็บซะกนิดเลยแต่ตอนนี้ว่าวๆเนีน่ยแล้วพี่น้องพออยู่ได้แล้วคืนก็เจ็บแห้งคืนนี ไผ่ก็กำลังเลื่อนชีลุกกำลังพี่น้องเนาะจะไดากับฮาวิขึ้นเอาหม้อลงมาต้มน้ำพี่น้องเนาะหลังจากน้ำฮ้อนแล้วแล้วก็ฮาสซิเอาหมีเสิร์เลยมาหนางวันนี้ก็มีเพื่อกินหลายน่ะพี่น้องเนาะประมาณนี้ไผ่เริ่มติดแล้วทุกคนเฮาวกับิขึ้นไปเอาหม้อลงมาต้มน้ำเลยแบบนี้นพี่น้องเนาะแล้วเฮากับซิมาล้างหม้อน่ะพี่น้องเนาๆล้างหม้อ มอมาบพอมอมันทันล้างแล้วเหมนนูนเขาก็สีล้างไหมล้างาน้ำเขาวันนี้มาหน้ากะลงไปเอาปลาอยู่หนองสะขึ้นมากินพี่น้องซองตุกกินปลาป้าต้มปลาป้าร้านานี้ลูกปลากินแต่วันนี้กินต้มมี่เพราะว่ายู่ลูกเอาปลาอี่ผัดมันหนาวพี่น้องอากาศ ไม่เอามองมานำนี่กับหนาวนกกี่ตึกกจิลูกหมอกก็ได้พี่กับตึ๊กจิลูกเป็นหนาวเราค่อย,อยงองลงกับเจี๊ปะนี่กินต้มมีนี่ก็แล้วละนางหมอก็เอาน้ำเสร็่เลยบั๊ หลังจากข้าเอาน้ำเสื้อแล้วอยประมาณนี้เนาะพี่น้องๆนนี่มีเสื้อน้ำลายไปเลยทำประมาณนี้ต่อห่อนึงพี่น้องสิลงไปค้างเสื้อไผ่เลยบัดนี้กันไปเบ่งน้ำกันตะลาวิมาค้างเสื้อไผ่นี่ชู่พื้นข้าบัดนี่ชู่พื้นข้ามันลุกๆนี่บัดนี้กับหลังจากน้ำพดเนาะพี่น้องเนาะเอากะสีฮักมีจะเลยมีเป็นมีตรงนี้เนาะมีเวทน้ำพดแห้งวะ ว่าน้ำไหลพอหัวจ๊บพี่น้องมีห่อเดียวเชื่อน้ำไหลายก็แล้วทาะน้ำพิน่น้ำไหลาเพราะอะไรพี่น้อง มันก็นจะน้อยฮังเชอพี่น้องกัน,นถ,ถ้ามีนอนจะง่อยก่อนน้ำยังหลายอะทุกคนในนี้ก็จะยามันพี่น้องอกันเอาแบบนี้แหละกันเทิรได้เชอแล้กลินตอนเทงๆน้นนนอเป็นน้นองตอนนี้ประมาณ10โมงปลายๆพี่น้องเอา12โมงก็นด้ Chị thợ xì thôi là cho con này mình. thôi cứ bỏ đây làm nó chỉ mà thợ xì thôi lên thôi con mình เอาไปเสื้อเขิ้งมันเอาพี่น้องๆเสื้อเขิ้งมันเลย อันนี้น้ำมันมันเจอน้ำมันมั้ยเออมันมันใช่ไหมบ่งขลนมานี่พี่น้องขลนทั้งมันห้าวดีอยู่ซีมึงวะ ผิดนริษันไปเติมเกือจังเลยินะมีอันนั้นไปเลยมีโนไปเลย thì nó một kg lợp thịt nồi nãy xin mình mới đã nồi đó nó kiếm đều kìm khâu ngay để khao thế mà nó xem cả lên tô mì à hàn có quân chiếp bạ nó chiếp bạ heo kìm bẹp tôm bởi này là mình thử bạn แบดยแ่ได้ลุ้นยำๆน้ำมานนะแจบกว่านี้พี่น้องนุ่ม ได้กะปิน้องพี่น้องกะปิมาคุยแจมฮ mm hmm. อหอนไปน้องไอ้สดกับบรรยากาศที่หนาวหนาวนี่รักไปหอรอนไปนเรากินข้าวนึง เพชรมากินเนี่ยตาลายได้เพชร nằm mình không thua nha Tap it คอแหมันไข่เนี่ยนะมันกินได้เนี่ยนะสาวนี่นะย้ำเขาจนมีได้ส่งตอนนี้ไข่เนี่ยไข้น่นาสีไข่น้ำกินยาเนี่ย แซ่บพี่นออ้องเลยต้มมีนีำบรรยากาศจีนอหนาวนี่สดน้ำมันฮ้อนเข้าไปแซ่บเลยลองไปต้มกินมั่งเด้อพี่น้องเด้อเอาลุนยำๆส้มๆ,มๆนะจะแซ่บเนี่ยอันนี้ขนาดลุนนี้ก็ยังแซ่บอยู่พี่น้องเลยเร็วองคอยหิวข้าบวบนเนยเลิฟบุมันแซ่บขันลุนนั้นนะสีแซ่บกว่านี่พี่น้องเลยแล้วสำหรับคลิปนี้กะสิผาพี่น้องมาเบิ่งมาส้มซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะชีวิตการเป็นอยู่ของบ้านลงทุนของมื้อนี้นะพี่น้องเนะาะประกาขอบใจคนที่เฮามาเบิ่งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะ สำหรับกิมิกาอเกคาคำว่าสบ,บายดีพี่น้องไง